ผมบอกเลยว่าคู่นี้สนุกมากนะครับก้องไกลกับทางด้านนักชกจากสหรัฐอเมริกา
เคนดูเออร์วิน
เคนดูเออร์วินนี่ก็เป็นอีกนักชกจากแฟร์เทคนะ
จ้า ก้องไกลได้นับในยกแรกแต่ก้องไกลกับนิติกรเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
อืม
ก้องไกลมันบวกยับเลยโอ้โหแรกเหมือนตัวเองโดนนับอ่ะ
ใช่ ใช่
<laughs> มีจังหวะที่โดนหมัดของเคนดูวิ่งมีอาการเหมือนกันนะแต่ก็กัดฟันสู้
อืม
แล้วก็ยก3กลางยกมาแตกด้วย
โอ้ยกสามนี่มันมากนะครับก็ต่างฝ่ายต่างโดนแล้วมีอาการแต่ว่าก้องไกลมันโดนแล้วมันเหมือนมันก็อึดของมันอยู่เหมือนกันนะครับ
ลืมดูว่าคู่นี้ได้โบนัสไหมพี่
ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ
แต่มันนะสำหรับผมว่าคู่นี้มันยกแรกได้นับยก2ทำให้ตัวเองได้นับก็ไม่ได้ผ่อนเกมเกือบปิดเกมได้แล้วไปยกแรก
ใช่ใช่ใช่
ยก2ก็มาเร่งต่อแต่สุดท้ายยก3เนี่ยเคนดูเออร์วินมาเอาคืนโหต้นยกก็โดนหมัดมีเอียงไปเอียงมาบ้างแล้วก็กลางยกมาโดนตอกซ้ายนะแตกบริเวณคิ้วขวาก็บอกว่าสนุกเลยแหละสำหรับคู่นี้
มาก็ชนะไปสำหรับก้องไกลส.สมหมายนะครับ
ก็ปิดเกมไปแฟร์เทคมา2ชนะ1น้องแอมก็แพ้1นะครับสำหรับทางด้านเคนดูเออร์วิน
อืม